สวัสดีค่ะสำหรับเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมนะคะน้องน้ำก็มาแจกโปรเด็ดๆพร้อมกับรถสวยๆอีกแล้วนะคะเดือนนี้เราจัดโปรให้คุณลูกค้าถึงสองชั้นกันเลยทีเดียวค่ะโชคชั้นที่หนึ่งนะคะช่วยค่างวดนะคะ หนึ่งถึงสอง งวดกันเลยทีเดียวค่ะและโชคชั้นที่สองนะคะลูกค้าขับรถฟรีๆยาวๆกันไปเลยถึงปีหน้า เริ่มกันที่ Toyota Altis นะคะรถเก๋งยอดฮิตตลอดกาลของเรานะคะสำหรับ Altis นะคะก็จะเป็นโฉมใหม่หมดเลยปี สองพันสิบเจ็ด นะคะปีใหม่หน้า Minor Change นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจนถึง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และสำหรับรถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ Prerunner นะคะน้องน้ำแนะนำสองคันนี้เลยนะคะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะใครที่อยากได้ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะน้องน้ำแนะนำสองคันนี้เลยนะคะปี สองพันสิบเจ็ด สำหรับสีบรอนซ์คันนี้นะคะแต่งล้อแม็กลายลูโม่ให้เรียบร้อยเลยนะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะและสำหรับคันนี้ก็เป็นสี่ประตูนะคะออโต้ Prerunner นะคะสีขาวปี สองพันสิบเจ็ด นะคะราคาที่ หกแสนเก้าพัน บาทจะโดยสารหรือบรรทุกก็ได้เลยค่ะสำหรับใครที่เน้นสายลุยขึ้นมาหน่อยนะคะน้องน้ำแนะนำคันนี้เลยนะคะรถ Toyota Hilux Revo นะคะสี่ประตูที่สำคัญปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะคะคันนี้ราคาที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เน้นพี่ใหญ่สายลุยขึ้นมาหน่อยนะคะกับเครื่อง สองจุดแปด นะคะสี่ประตูเกียร์ธรรมดา โฟร์ wheel นะคะคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะสีบรอนซ์เงินนะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ค่ะสำหรับเกียร์ออโต้ Prerunner นะคะอีกหนึ่งคันนะคะคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะราคาอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท กระบะสายแชมป์สี่ประตูออโต้ โฟร์ wheel ที่สำคัญเครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel รับไปเลยคันนี้จุกๆราคาอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และสำหรับรถครอบครัว Toyota Fortuner ก็เติมสต็อกมาให้แน่นๆสำหรับคุณลูกค้าอีกกว่า สิบ คันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบหก นะคะสีบรอนซ์เงินราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และรถตู้ Toyota Commuter สต็อกเราก็แน่นไม่แพ้กันค่ะสำหรับรถตู้ของเรานะคะมีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะมีทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะคะมีทั้งที่นั่ง สาม ตอน สี่ ตอนเบาะหนังและเบาะเดิมโรงงานนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทจนถึง เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะที่สำคัญสามารถจดป้ายเหลืองได้ด้วย อย่าลืมนะคะจัดจองเดือนนี้เดือนตุลาคมนะคะเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นและที่สำคัญโปรโมชั่นเด็ดของเราโปรช่วยค่างวดนะคะและขับฟรีจนถึงปีหน้านะคะอย่าลืมแคปหน้าจอมารับส่วนลดและโทรจัดจองได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ห้า